สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยและก็ไทยลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปจากผลการประกบคู่รอง8ทีมสุดท้ายนะครับ ฟุตบอลถ้วยช้าง FA ครับเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมา4คู่ซึ่งจะเตะกันวันเสาร์ที่3เมษายนนี้นะครับสำหรับผลประกบคู่ก็จะมีดังนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับเมืองกาญยูไนเต็ดแล้วก็ชลบุรี FC พบกับตราด FC ทูแบงคอกพบกับราชบุรีมิตรผลนะครับนี่คือผลการประกบคู่ล่าสุด จาก8ทีมข้างต้นนะครับทีมที่เคยคว้าแชมป์ถ้วยนี้มาครอบครองก็จะมีดังนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเคยเป็นแชมป์4สมัยมากสุดนะครับโดยพวกเขาเนี่ยเข้าชิงได้ถึง5ครั้งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเป็นแชมป์2สมัยจากการเข้าชิง2ครั้ง ชลบุรี FC นะครับแชมป์2สมัยเป็นแชมป์ร่วม1สมัยโดยเข้าชิงแค่2ครั้ง ราชบุรีมิตรผลนะครับแชมป์ร่วม1สมัยโดยเข้าชิงแค่1ครั้งส่วนอีก4ทีมอย่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดเมืองกาญยูไนเต็ดตราด FC ทูแบงคอกเนี่ยยังคงไม่เคยเป็นแชมป์รายการนี้มาก่อน SCG เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเคยเข้าชิงทั้งหมด3ครั้งแต่พลาดทุกครั้งส่วนเมืองกาญหนึ่งเดียวนะครับจากไทยลีก3ที่หลุดขึ้นมาในรอบนี้ที่ไม่เคยเข้าชิงตราดไม่เคยเข้าชิงทูแบงคอกเคยผ่านถึงรอบชิงชนะเลิศเพียง1ครั้งเท่านั้นจากแปดทีมที่เข้ามารอบก่อนรองเนี่ยดังนั้นเนี่ยหากจะให้วิเคราะห์ทีมเต็งว่าใครจะมีโอกาสในการคว้าแชมป์แม้ว่าจะเร็วเกินไปเพราะยังเหลืออีก3นัดกว่าจะถึงนัดชี้ชะตาแต่วันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมไหนเป็นทีมเต็งอันดับเท่าไหร่กันบ้าง โดยทีมแชมป์ช้างเอฟเอคัพจะมีสิทธิในการเป็นตัวแทนสโมสรจากไทย1และก็2ทีมที่จะเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาล 2022 ปี 2565 โดยอัตโนมัติ ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเช่นเดียวกับแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2020 นะครับที่เตะอยู่ในขณะนั้นเอง เรามาดูเต็งหนึ่งกันบ้างนะครับอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เต็งหนึ่งเนี่ยต้องยกให้กับปราสาทสายฟ้าที่เคยเข้าชิงถ้วยน็อกเอาท์เมืองไทยถึง5ครั้งนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 เป็นต้นมาพวกเขาคว้าแชมป์ไปถึง4สมัยโดยเคยเป็นแชมป์3สมัยติดต่อกันในปี 2554 55 แล้วก็ 56 นะครับมีหนเดียวนะครับเมื่อปี 2561 นะครับที่แพ้กับสิงห์เชียงรายไป 2-3 เท่านั้นที่พลาดไป ฟอร์มในไทยลีกล่าสุดนะครับผลงานได้ดีจากที่เคยอยู่กลางๆตารางล่าสุดอยู่อันดับที่2มีลุ้นสูงเลยทีเดียวหลังการจบด้วยการเป็นรองแชมป์ได้หากผ่าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้นะครับก็น่าจะไม่พลาดเรื่องแชมป์อย่างแน่นอนเพราะเมื่อเทียบกับฟอร์มทีมอื่นแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ยังแกร่งกว่าเยอะ เต็ง2ครับยังเป็นเชียงรายยูไนเต็ดกวางโชคนะครับเข้าชิงแชมป์ถ้วยรายการนี้อยู่2หนด้วยกันเมื่อปี 2560 61 และก็ได้แชมป์ทั้งหมด2ครั้งในการเข้าชิงที่ชนะทูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้แถมในรอบ8ทีมนะครับยังจับฉลากเจอกับทีมจากไทยลีก3อย่างเมืองกาญแม้ทีมเยือนจะไม่ธรรมดาแต่เทียบกระดูกแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนละเบอร์สิงห์เชียงรายเนี่ยจะเข้ารอบรองได้อย่างแน่นอนเต็ง3ครับทูแบงคอก มีโอกาสนะครับที่จะเป็นม้ามืดสำหรับแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ผลงานกำลังเข้าฝักในช่วงนี้ แม้จะไม่หวือหวามากนับตั้งแต่ที่ออกสตาร์ทเลข 2 ในไทยลีกมาทั้งหมด 8 นัด แต่พวกเขาไม่เคยแพ้ใครชนะมา 5 เสมอ 3 บอลเนี่ยกำลังมีความมั่นใจ และนี่เป็นหนเดียวนะครับที่พวกเขาได้ไปเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียอีกครั้ง แถมเป็นรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติด้วย และมีโอกาสนะครับว่าแข้งเทพจะมีการน็อกราชบุรีมิตรผลนะครับที่ฟอร์มแผ่วไปเยอะในถิ่นตัวเอง และหากผ่านเข้ารอบรองเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงนัดชิงด้วยก็ตาม ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ